ตะริมปิง สายเปรี้ยวมาแล้วจ้า ตะริมปิงผลไม้เปรี้ยวแต่มีประโยชน์ หรือโทษหลายคนที่คาดไม่ถึง วันนี้เอาใจไปเลยจ้าสำหรับสายเปรี้ยว ให้มาทำความรู้จักกับประโยชน์สรรพคุณของตะริมปิง เพราะนอกจากรสชาติที่เปรี้ยวจี๊ดถึงใจ ช่วยแก้ง่วงและปรุงแต่งอาหารเป็นของคาวของหวานได้ รสชาติอร่อยจัดจ้านจริงๆจ้า วันนี้พามาบ้านพี่สาวนะคะ มาดูตะริมปิงดกดก ดกเต็มต้นเลยค่ะทุกคน เห็นแล้วก็เปรี้ยวปากจี๊ดจ๊าดกันเลยสิคะ ดกมากเลยทุกคน ออกผลออกดอก ทุกกิ่งทุกกิ่งทุกก้านเลยทีเดียว ดกเต็มต้นเลยค่ะ วันนี้พามา บ้านพี่สาวที่สระบุรีนะคะ มาชมต้นตะลิมปิงดกมากๆเลยทุกคน กิ่งนี้ก็กำลังออกดอกออกผล ผลเล็กผลน้อยผลใหญ่ ดอกก็เต็มต้นเลยค่ะพี่น้อง เห็นแล้วก็สะออนใช่ไหมคะ มันดกมากๆเลยค่ะทุกคน ไม่ใช่แค่เห็นแล้วสะออน น้ำลายก็ไหลตามจ้า เปรี้ยวปากจี๊ดจ๊าดเลยจ้าทุกคน สายเปรี้ยว สายเปรี้ยวสายหวานได้หมดเลยจ้ะ เพราะว่าปรุงได้ทั้งของคาวและของหวาน อร่อยอร่อย หายง่วงเลยทีเดียวถ้าสายเปรี้ยว สายหวานก็เลิศรส อร่อยถึงใจจริงๆค่ะ แถมยังช่วยชูรสชาติให้อาหารได้อีกด้วย แต่อย่าลืมว่าเอาไปใช้ผิดวิธีหรือทานมากเกินไป ก็อาจจะส่งผลเสียต่อร่างกายนะคะทุกคน ทุกคนต่างรู้จักกันดี ผลไม้แห่งความเปรี้ยว เปรี้ยวมาก เปรี้ยวจี๊ด เปรี้ยวจ๊าด ครบรสจริงๆค่ะทุกคน เราก็เก็บผลไม้ลงมา พี่สาวเราก็ไม่ย่อท้อแห่งความเก็บ และนับผลไม้แห่งความเปรี้ยวนะคะทุกคน วันนี้เรานำเสนอผลไม้แห่งความเปรี้ยวและความอร่อย ทานกันก็ให้ระวังนะคะทุกคน ช่วงนี้หน้าฝน ฝนตกไปไหนมาไหนก็รักษาสุขภาพนะคะ ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะทุกคนในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย